Come check the flow.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเจอกับเจ้าหลุยส์วิตตอง X Supreme นะฮะ ซึ่ง
ไลฟ์สดเหรอ
มันเป็น ขาสั้นเปล่าเปล่าครับ ถ่ายปกตินะครับช่าง อันนี้อยู่ร้านช่างรัดนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่นะ ไม่รู้แต่เป็นแสนแน่นอน
ไม่รู้ไม่รู้
เรามาดู detail กันดีกว่านะครับ ตัวผ้าของเขา แล้วก็ตรงตัวนี้ นี่หลุยส์วิตตองนะครับ ป้ายนี่เนียนมาก ป้ายนี่เป็นป้ายหนัง เนียนมากๆ ด้านในมั่ง หลุยส์วิตตองปารีส Regular นะครับผม สวยมาก
เฮ้ยเกมมึงจ่ายนี่กันเลยที่กูไม่บรรลุตั้งยาอีกสิ
นี่ หลุยส์วิตตอง
ใครจ่ายนี่ ใครจ่าย
เราไม่มีฟิตทิปนะตัวนี้
ฮะ
โหด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กล้องใครนี่
โหดเกิน
ฮะ
อันนี้
เอ็นไปคนพากันเนี่ย
ข้างในรอยเย็บเป็นยังไง
ล้นล้นล้น
เป็นแบบว่าได้คู่นะฮะ
นี่นี่
ด้านนี้ก็เป็น โค้งเหมือนกัน
ไม่แต่ว่าตู้ของแอคนี่กูไม่ชอบเลยว่ะแอคนี่โคตรดี
ด้านหน้า ปึ๊บ มีคำว่า Supreme ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ผ้าเป็นค่อนข้างสีฟอกหน่อยสี สวย ซับใน รอยเย็บต้องบอกว่าเนียนจริงๆนะครับผม ตัวนี้ พร้อมกับแท็ก อันนี้แท็กป้ายไทยด้วยนะฮะ หลุยส์วิตตองไทยแลนด์ ตัวนี้เป็นของพี่เมย์หรือ พี่เมย์ที่เอ่อ รับ pre-order ของนะฮะของโหดๆนะครับผมก็จะเห็นตัวนี้กับพี่เขาใส่ได้ตอนนี้ผมมาร้านช่างรัฐก็ขออนุญาตพี่เมย์รีวิวหน่อยนะฮะ
นี่ของอะไร
สวยงามจริงๆ เป็นบุญ ที่ได้จับเจ้าตัวนี้นะครับ โดยได้สองสีเหมือนกัน หมดแล้วรีวิวหมดแล้วไม่มีอะไรส่วนขาอยู่นี่ นี่